มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ ช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ สายชิลนั่งจิบกาแฟชิมเค้กที่คาเฟ่แบบมาดามก็จะเหงาเหงานิดนึงนะคะ ไม่กล้าออกไปไหนเลยค่ะ วันนี้มาดามก็เลยจะพาทุกคนมาเปิดคาเฟ่ที่บ้านกันซะเลย ชวนทำเมนูของหวานง่ายๆ แต่อร่อยมากด้วย Eggo วาฟเฟิลชื่อดัง import จากอเมริกา เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการทาเนยลงบนวาฟเฟิลนะคะ แล้วเอาไป grill ในกระทะค่ะใครจะใช้เป็นเครื่องปิ้งขนมปังหรือไมโครเวฟก็ได้เหมือนกันนะคะ ทำง่ายมาก เติมความหลากหลายของรสชาติด้วยบลูเบอร์รี่ ราดช็อกโกแลต โรยน้ำตาลไอซิ่งลงไป แค่นี้ก็เหมือนได้ไปนั่งชิลทานที่คาเฟ่แล้วค่ะ สายของหวานห้ามพลาดเลยนะคะ จะถ่ายรูปลงสตอรี่ก็ชิคสุดมาดามคอนเฟิร์ม สินค้าทุกอย่างนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Villa Market หรือใครไม่อยากออกจากบ้านก็สามารถสั่งได้ที่ shop dot villa market dot com ส่งถึงหน้าบ้านภายในหนึ่งชั่วโมง อย่าลืมไปสั่งกันเยอะๆนะคะ